ท่านผู้ชม คลิปนี้พิเศษนะครับ มาดูสัตว์เลี้ยงน่ารัก สามสหาย <laughs> สามสหายอยู่บ้าน เจ้าซูชิ กลัวเจ้าบิ๊กซี ไปแล้วจะไปไหนเจ้าซูชิ <laughs> เจ้าจัสติน เจ้าบิ๊กซี จัสติน <laughs> อยู่ด้วยกัน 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 อยู่ด้วยกันนะ ไม่ต้องไปไหนนะ จัสติน บิ๊กซีมานี่ บิ๊กซี บิ๊กซี เออ บิ๊กซีมานี่ เฮ้ย <laughs> อ่า ซูชิ บิ๊กซี เอ้ย เห็น อืม จัสตินนะ ซูชิ ไปนู่นไปบิ๊กซีไป ไปยัง นี่ มองกล้องเฉย เออ ต้องบ่ต้องบ่ต้อง ไปนู่น ไปดูเขานอนเขาอยู่ของเขานู่น เห็นไหม นี่ มาคิดมัดนั่นแหละนี่ เฮ้ย พวก <laughs> อืม ยังกัด ไปแล้ว จัสตินไปแล้วนู่นน่ะ จัสตินไปแล้ว จัสติน จัสตินไปแล้ว นู่นไปนู่นล่ะจัสติน เดี๋ยวจะชูชิ <laughs> ซูชิ ซูชิเอ้ย มานี่สิ ซูชิ ไปแล้ว ซูชิ ไปแล้ว กลัวไอ้ห่านี่แหละ ไอ้บิ๊กซีนี่แหละ <laughs> หยอกเขา ไอ้เจ้าบิ๊ก บิ๊ก ดูนี่สิ เห็นไหม คุณบิ๊กซี เห็นเอ้ย บิ๊ก เลี้ยวมานี่ บิ๊ก บิ๊กเอ้ย เลี้ยวมานี่ ดูหน่อยสิ อืม โอ้โห เนี่ย <laughs> เฮ้ย เฟิร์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  กัดยังเดินดูยัง บิ๊ก บิ๊ก ตัว เฮ้ย อ่า บิ๊กเอ้ย <laughs> เฮ้ย ครับนี่คือ สามสหาย ถูกกันบ้างไม่ถูกกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกกัน <laughs> โดยเฉพาะเจ้าบิ๊กซีและเจ้าจัสตินเนี่ย แต่ไม่ค่อยถูกกับเจ้าชูชิเท่าไหร่ นะครับ บิ๊กบิ๊กเอ้ยบิ๊กหันมานี่หน่อยสิบิ๊ก นี่นี่ นี่ เอ็น หันมานี่บิ๊กว่ะ ไหนดูสิ เป็นยังไงเนี่ย หืม เฮ้ยบ่าวบิ๊ก สวัสดีครับ อืม เลียลับลาบแล้วบาดเนี่ยเฮ้ย เลียลับลาบแล้วบาดเนี่ย <laughs>